วันนี้วันที่สองพฤศจิกา อากาศหนาวกันแล้วนะ อากาศเข้าเริ่มฤดูหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะ ที่ระนองฝนซาซาไปแล้ว อากาศก็เริ่มจะหนาวหนาวนิดๆตอนเช้าๆกับหัวค่ำๆ แต่พอมืดไปหน่อยก็ ร้อน วันนี้ยายจะมาเล่าเรื่อง ชิงเปรต เอาไม่ต้องละเอียดมากนะ เอาแต่พอรู้ว่า ชิงเปรต ทำไมเขาถึงเลือกชิงเปรต ทำไมถึงได้มีประเพณีนี้ขึ้นมา ประเพณีชิงเปรตเนี่ยที่จริงมันเป็นประเพณีใหม่นะ ตอนยายเด็กๆมันไม่ได้เออกระเลอขนาดนี้นะ มัน มันคือการชิงเปรตก็คือเวลาเราทำบุญเดือนสิบอะ เวลาเราทำบุญเดือนสิบ เขาบอกว่า นรก อ่า นรก หรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากพวกที่ ญาติของเราอ่ะ พี่น้องของเราอ่ะ เข้าวัดเข้าวาไม่ได้ เข้าวัดเข้าวาไม่ได้ ง่อยเปี้ยเสียขาหรือทำบาปเยอะเข้าวัดไม่ได้ ก็เลยจะไม่ได้กิน จะไม่ได้กิน เขาก็เลยพี่น้องญาติพี่น้องก็เลยจัดเครื่องเซ่นสังเวย สมัยก่อนเขาจะทำเป็นกระทงนะ เป็นกระทง แล้วก็มีข้าวมีขนมมีอะไรพวกนี้ก็ใส่ลงไปในกระทง กัดกระทงใบใหญ่ใบหนึ่ง แล้วก็มีกระทงเล็กๆ พวกข้าวปลาอาหารขนมนมเนยเหล้ายาปลาปิ้ง แล้วแต่ใครมีอ่ะใครทำกับข้าวอะไรก็ใส่มา แล้วก็มีขนมประเพณี ขนมประเพณีเดือนสิบ ที่เขาเอามาทำบุญ ก็มีขนมพอง ขนมลา ขนมบ้า ขนมบีซัม ขนมลาก็คิดว่ามันดังไปทั่วประเทศแล้วนะ ก็คือเขาใช้แป้งข้าวเจ้านี่แหละ แล้วน้ำมันแป้งข้าวเจ้าน้ำตาล แล้วแต่ใครจะให้อร่อยใส่มะพร้าวใส่โน่นใส่นี่ก็ใส่ลงไป แต่หลักๆก็คือแป้งข้าวเจ้ามะพร้าวน้ำตาล แป้งข้าวเจ้าน้ำตาล เอามา ตีตีกันให้เหลว เวลา เวลาเรายกขึ้นมาใส่ทัพพีทางภาคใต้เรียกวัก เรียกวักนะ ไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกช้อน ไม่ได้เรียกกระบวย เรียกวัก แล้วเขาสมัยก่อนเขาใช้กระป๋อง เจาะรูเล็กๆเล็กๆใช้ตะปูเจาะรูเล็กๆ แล้วเอาแป้งเนี่ย ใส่ในกระป๋อง และทีนี้ตัวแป้งจะลอดช่องนั้นคล้ายๆทำลอดช่องลอดออกมาเป็นสาย เขาก็เอาน้ำมันทากระทะ แล้วก็เอาสายแป้งอะไรวนๆๆๆๆหยอดลงในกระทะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเขี่ยใช้ไม้เขี่ยตวัดขึ้นไป คนที่ชำนาญก็จะกองสวยมากเลยเป็นแผ่นกลมๆตวัดขึ้นไปปั๊บกองเท่ากันเท่ากันเท่ากันเป็นกองกอง และทำไมก็ถึงเช็ดน้ำมันเวลาตวัดขึ้นไปอ่ะที่เขาเรียกลาเช็ดใช้น้ำมันเช็ดกระทะไง ก็เลยเรียกลาเช็ด แล้วก็ตวัดขึ้นไปก็เอาไปซ้อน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 กันก็เห็นไหมเวลาเขารีวิวตามที่ต่างๆ เวลามีงานมีอะไร ก็จะเห็นนั่นคือเรียกลาเช็ด แล้วก็มีอีกลาหนึ่งอีกก็คือลาลอย คือใช้รูใหญ่หน่อย รูใหญ่หน่อย แล้วก็โรยลงใช้น้ำมันเยอะๆเป็นลาทอดเลย อันนี้อร่อยทั้งมันทั้งหวานเลยแล้วทั้งกรอบ ลาลาเช็ดนะลาที่เหมือนยายบอกตอนแรกมันจะเหนียวเหนียวหน่อย แต่ก็ทำลักษณะเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งลาเช็ดก็ใช้น้ำมันเช็ดกระทะ ลาลอยก็ใช้น้ำมันแบบทอด ทอดเลยพอมันลอยขึ้นมาแป้งสุกเหลืองๆเขาก็ตักขึ้นมา รูปร่างเป็นครึ่งวงกลม ก็เขาเวียนแป้งเป็นวงกลมไง พอเสร็จแล้วก็พับ พับแล้วทอดทั้งสองด้านให้มันกรอบนั่นคือลาลอย ก็มีอยู่สองลาคือลาเช็ดกับลาลอย ไอ้ลาเช็ดก็เขาเอามาม้วน ใส่น้ำตาลซับกับน้ำตาล เก็บไว้นานๆซับกับน้ำตาลตามวัดอะโอ้ยทำเป็นโอ่งๆไว้เลย เวลาเขาทำบุญเขาเรียก จัดรับทำรับคือสำรับอะแต่ว่าคนใต้อะพูดเร็วพูดสั้น ก็กลายเป็นทำรับจัดรับก็คือเอาลาใส่เข้าในกะละมัง ใครอยากได้หลับใหญ่ๆรับใหญ่ๆก็ใส่ลาเยอะๆ กองขึ้นให้เป็นเจดีย์เลยแต่ก็ธงปักไว้ข้างบน แล้วก็เอานมหูหลูใหญ่เรียกนมหูหลูก็คือนมบีซัม นมบีซัมมาสวมสวมยอดเข้าให้มันเป็นให้มันเป็นยอดเจดีย์อะ แต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นยอดเจดีย์สวยนะแล้วก็ปักธงข้างบนด้วยทำเป็นเจดีย์มี อ่าเป็นระฆังฟั่มเป็นยอดเจดีย์เดี๋ยวนี้เขาทำสวยสมัยก่อนไม่ง่ายๆๆจัดใส่ลังเออจัดใส่กะละมังแล้วก็ทำขึ้นเป็นเป็นภูเขาสูงๆขึ้นไปเอาธงเล็กๆปัก อ่า ทรงสามเหลี่ยมอ่ะปักไว้บนยอด นั่นคือเขาจะจัดเขาจะจัด รับ เขาจัดรับแข่งกันเขาเรียกรับ จัดแข่งกันของคนไหนสวยกว่ามันก็เลยพัฒนากลายเป็นรูปเจดีย์อะไรประมาณนี้ประดับประดา อ่ะแล้วก็นมบีซัม นมบีซัมก็คือ ปั้นเหมือนโดนัทแต่อันเล็กกว่า อันเล็กกว่า ทอดพอทอดตอนแรกๆแข็งป๋าหัวหมาร้องเลยนะเขาใช้แป้งแป้งข้าวเจ้ากับน้ำตาลให้นวดนวดนวดแล้วก็ปั้นเป็นลูก ปั้นเป็นลูกกลมๆเป็นแผ่นวางๆแล้วก็เจาะรูไว้ตรงกลางทอดเขาเรียกขนมบีซัม แต่ยายเรียกขนมหูลู่ หูหลูคือคือเป็นห่วงไงคล้ายๆตุ้มหู เหมือนโดนัทเลยขนมบีซัมนี่เหมือนโดนัทเลยและขนมบ้าเขาใช้แป้งข้าวเหนียวสมัยก่อนมันไม่มีแป้งโน่นแป้งนี่มาผสมหรอก ใช้แป้งข้าวเหนียวนวดกับน้ำตาลแล้วก็แตะแตะด้วยงาแล้วก็ทอดบางคนก็ไม่ใส่งาบางคนก็ ผสมผสมผสมอะไร ผสมแป้งแป้งมันนิดหน่อยหรือเนื้อมันใครมีมันก็ใช้มันสำปะหลังปนปนลงไปมันจะได้นุ่มไง แต่เก็บไว้ไม่ได้นานขนมสองอย่างเนี่ยจะเก็บไว้ไม่ได้กี่วันมันก็จะเสีย แล้วก็รู้สึกจะมีขนมเทียนจะจำได้ขนมเทียนก็ใช้แป้งข้าวเหนียวนี่แหละนวดกับน้ำตาล ใครจะใส่มะพร้าวก็ได้ไม่ใส่มะพร้าวก็ได้ใช้ข้าวเหนียวดำก็ได้ใช้ข้าวเหนียวขาวก็ได้จะนิยมทำกันในเดือนสิบ ก็คือใช้ใบตองแล้วก็ตักแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปแล้วก็พับพับแบนๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เอาไปนึ่ง อ่ะนะแล้วก็ข้าวพองก็เหมือนกันข้าวพองหรือข้าวแตนน่ะ แต่ทางแต่ทางนครเรายายยายเป็นคนนครนะแต่ยายไปโตที่สุราษฎร์เอาเป็นว่ายายเป็นคนภาคใต้ เป็นคนสองจังหวัดคือนครและสุราษฎร์เกิดนครโตสุราษฎร์ เขาก็จะเอาข้าวเหนียวมานึ่ง มานึ่งใครอยากได้สีอะไรก็ใส่สีเข้าไปสีแดงสีเขียวสีขาวก็แล้วแต่ใส่เข้าไป พอนึ่งแล้วก็เอามานวดนวดแล้วก็เข้าพิมพ์เอามาใส่สีอ่ะบางคนก็แช่สีบางคนก็พอนึ่งเสร็จก็ใช้พรมพรมเอาประมาณนี้แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดใครจะทำยังไง ก็สีนั่นสีนี่ก็ใช้เข้าพิมพ์ พิมพ์ก็ง่ายๆสมัยก่อนมันไม่ยากใช้ไม้ไผ่ เราแบนๆลอกเอาแต่หนังมันแล้วก็ปั้นเป็นแล้วก็อ่าขดเข้าไปเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยม และสมัยนี้เขาจะทำแบบเป็นถ้วยเลยเป็นทรงถ้วยเป็นเป็นวงกลมแล้วก็ทรงมีทรงยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วก็เวลานี้เขาก็ใช้จะใช้ขนมใส่ไปในไปในไอ้ข้าวแตนน่ะข้าวพองทางทางบ้านยายเรียกข้าวพอง ใส่เข้าไปในนั้นขนมบีซัมขนมบ้า แล้ว แล้วเอาลาห่อเป็นห่อห่อเอาไปไว้ให้ผู้ใหญ่ นี่คือนี่นี่นี่คือปกติของประเพณีเลยนะ คือขนมประเพณีมีมีลา มีพอง มีขนมบ้า มีขนมบีซัม มีขนมเทียน แล้วถ้าบ้านไหนมีคนเฒ่าคนแก่เขาก็ยกปิ่นโตไป ไปสายหนึ่งคือปิ่นโตไปสายหนึ่งแล้วข้อขนมนี่ชุดหนึ่ง เอาไปให้คนเฒ่าคนแก่ทั่วบ้านเลยนะมีคนเฒ่าคนแก่บ้านไหนก็จะเอาไปให้บ้านนั้น แต่สมัยนี้น่าน่าจะหายหายไปบ้างแล้วประมาณนี้ทีนี้เรามาพูดถึงเปรต เรามาพูดถึงเปรต ทีนี้พอเราเอาของมาไว้หน้าวัดใช่ไหมมันเวลาเดือนสิบนี่คนจะไปวัดเยอะที่ไหนก็แล้วแต่มันไปวัดเยอะ ทีนี้พวกนี้มันก็จะพอ พอว่าญาติโยมกลับบ้านหมดแล้ว มันก็จะเป็นภาระของพระแล้วเลยทีนี้ ไม่นั้นก็หมาแมวประมาณเนี้ยก็ลากไปทั่วเลย ไปทั่ววัดไปเละเกะขะสกปรกอะ กองพะเนินเทินทึกอยู่หน้าวัดมันล่อทั้งทุกอย่างมาเลย หมูหมากาไก่แล้วมันก็ล่อมา ทำให้หน้าวัดมันสกปรกมันไม่สวยงามมันไม่เรียบร้อย ก็ตอนละยายเล็กๆมันก็จะเป็นอย่างสภาพนี้ แล้วต่อไปต่อมาพัฒนาขึ้นเลยก็จะทำเป็นโรง อ่า ความสูงแค่คอ อ่า ทำเป็น ทำเป็นโรงขึ้นมาความสูงแค่คอไม่มีหลังคา พูดง่ายๆว่าเอาไม้ไผ่หรือเอาไม้อะไรก็ได้ ทำเป็นเวทีอะ ทีนี้ถ้าใคร ถ้าใครจะทำบุญ ถ้าอะไรก็เอาไป เอาไปกองที่ตรงนั้นแหละ ไม่ให้กองนอกวัดและให้มากองตรงนั้น แต่ขอเป็น ของแห้ง ของแห้ง เอาไปกองไว้ในที่จุดเดียวเลย เอาไปกองไว้ในที่จุดเดียวเลย ทีนี้พอถึงเวลา พอถึงเวลาคือทำพิธีอะไรเสร็จแล้วบังสกุลอะไรเรียบร้อยถวายหลับ อ่า ถวายหลับอะไรเรียบร้อยพระฉันข้าวฉันปลาอะไรเสร็จ ทีนี้เขาก็จะให้ชิงเปรตกันเป็นการสนุกสนานมีเสาน้ำมันด้วยนะ บางที่จะมีมันจะมีเสาปีนเสาน้ำมันด้วย คือเป็นอะไรที่เสริมเข้ามาเป็นกิจกรรมที่เสริมขึ้นมา ชิงเปรตปีนเสาน้ำมัน ก็ทีนี้มันสนุกสนานไง ทีนี้ชิงเปรตเนี่ยเริ่มมันจะมีของดีๆขึ้นมาเยอะไง ของมีราคา คนที่เขามีเงินเขาก็ตั้งใจที่จะให้คนมาชิงประมาณเนี้ย อ่า ให้คนมาชิง มาชิงเปรตกันนะ อ่า มาชิงของที่ว่าเขาเอาไปตั้งไว้ใน ใน ในนั่นแหละ ในเขาเรียกอะไร ที่ตั้งเปรตอะ ที่ตั้ง เป็นแคร่ ถ้าเป็นภาคอีสานก็เป็นแคร่ แต่ยกให้มันสูงขึ้น เลย เลยหน้าอกมานิดนึง แค่คอประมาณเนี้ย แล้วพอตอนหลังมันก็คนบางคนก็ตั้งใจมาชิงเปรตโดยเฉพาะเลยนะ เพราะมันของมีราคาไง คนที่เขามีเงินเขาก็ตั้งใจทำบุญซื้อของดีมีราคาข้าวสงข้าวสารโน่นนี่นั่นปลากระป๋องมาม่าขนมนมเนยอะไร เขาก็มาร่วมกันร่วม ร่วมเป็นประเพณี แล้วให้มันสนุกสนานยิ่งขึ้น ทีนี้ก็กลายเป็น กลายเป็นวัฒนธรรมชิงเปรตไปเลย พอทำบุญทำทานกันเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะปล่อย เขาก็มีประกาศนะ ได้เวลาเท่านั้นเท่านี้ เขาก็สนุกสนานนับหนึ่งสองสาม ยายเคยไปปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะ ยายกลับ ยายกลับไปปีหนึ่ง ที่ระนองไม่มีนะ ยายกลับไปที่บ้านปีหนึ่งที่นครนี่แหละไป ไปแล้วเขา พอเขาประกาศเสร็จปั๊บนะ แป๊บเดียวเลย แป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีเกลี้ยงกลิบไม่เหลือสักชิ้นหนึ่งเลยที่บน ที่บนปรำพิธีที่เขาวางของไว้ให้ชิงเปรตกันนะ ไม่เหลือเลยนะแป๊บเดียวจริงๆ นั่นคือชิงเปรตจริงๆเลย อ่า เขาปล่อยให้เปรตมาชิงกันประมาณนี้ เทียบเอาสมมุติเอาอะ แต่ก็มันเกิดความสนุกสนานนะ บางคนก็ก็ตั้งใจมาเลย ตั้งใจมาชิงเปรตเลย มารับเอาของมาเอาประมาณนี้เลย มา มาชิงเปรตอะ อ่า มาร่วมพิธีกรรมชิงเปรตกันอะ แล้วก็มีปีนเสาน้ำมัน มันยายว่ามันเป็นความสนุกสนาน แอบแฝงด้วยประเพณี แล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมชิงเปรตกัน ก็สนุกดี ถ้าเราคิดในแง่สนุก ก็สนุกดี ถ้าเรา ถ้าเราเป็นกิจกรรมทางศาสนา อ่ะ ก็สนุกไปอีกแบบนึง แต่จริงๆแล้วคือ คือลึกๆของแก่นของการ การชิงเปรตนั่นคือการให้อาหารเปรต การให้อาหารพวกญาติที่ไม่สามารถจะเข้าวัดได้ ทางภาคใต้ก็จะค่อยเปลี้ยเสียขาเข้าวัดไม่ได้ บาปหนักบาปหนา ตอนอายุเป็นไป ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่รู้จักทำบุญทำทาน คอยรอแต่ให้เพื่อนทำให้ เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นการตั้ง ตั้ง ตั้งเปรต อ่า ตั้งสำรับให้เปรตกินอยู่นอกวัด ก็กลายเป็นประเพณี แล้วเขาก็เลยเลยนำ นำสิ่งนั้นแหละ ไม่ให้มันเกะกะเละเทะอะไรพวกนี้ และให้มันเกิดประโยชน์ เพราะถ้าไหว้เป็นอาหารสดๆนี่มันไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหม มันก็เวลาเขาไปแล้ว เพราะเขาไม่ได้เก็บไปนะ เขาถือว่าเป็นของเหลือเดนเหลือชานเปรตอะไรพวกนี้เขาก็ไม่เอาไป เขาก็ตั้งไว้เกะกะหน้าวัด สมัยก่อนเดือนสิบนะ คนจะไปวัดกันแบบถ้าบ้านไหนไม่ได้ไปทำบุญเดือนสิบเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ประเพณีนี้ จะนึกถึงพ่อแม่ก็ต่อเมื่อเดือนห้าเดือนสิบ อ่า จะนึกถึงพ่อแม่ก็แค่เดือนห้าเดือนสิบเท่านั้น ที่จริงพ่อแม่เราต้องนึกถึงทุกวันใช่ไหม อ่า ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเท่ากับท่านเนี่ยคือพระพรหม เป็นพระอรหันต์ของลูกเลย เราทุกคนอยากได้ทำบุญกับพระอรหันต์ใช่ไหม อ่า อยากได้ทำบุญกับพระอรหันต์ ที่จริงพ่อแม่ของเรานี่แหละคือพระอรหันต์ของลูก อยากได้อะไรเป็น เอ ที เอ็ม ก็ได้พ่อแม่เนี่ยเป็นหมอก็ได้เป็นครูก็ได้เป็นพยาบาลก็ได้ เป็นยามก็ได้ เป็นคนใช้ก็ได้ พ่อแม่นี่เป็นให้ทุกอย่างเลยนะ เพราะฉะนั้นให้รู้จักบุญคุณพ่อแม่นะ ก่อนที่พ่อแม่จะตายจากเราไป ถ้าใครมีโอกาสก็รีบทำ แล้วประเพณีชิงเปรตมันก็คือประเพณีเนาะ ให้รู้ไว้ว่าประเพณีชิงเปรตก็คือประเพณี ให้ระลึกถึงท่านตอนที่ท่านยังเป็นนะ อย่าเอาของ คืออย่าเอา อย่าเอาอะไรไปให้ท่านกินแล้วคิดว่าท่านเป็นเปรตไง คิดว่าทุกคนญาติติโกโหติกาเป็นเปรตแล้วไปตั้งไว้หน้าวัด ให้ท่านกินเถอะ ตอนที่ท่านยังเป็นๆอยู่อ่ะ ไม่ต้องไปกัดกระทงใส่ไว้หน้าวัด สมมติว่าญาติเราเป็นเปรต พี่น้องเราเป็นเปรตเข้าวัดเข้าวาไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้ ยายเหมือนกัน ยายจะทำบุญนะ ยายจะทำ บวชพระเอ่ยอะไรเอ่ย ยายทำตามกำลัง ยายทำทุกปี ยายบวชพระนี่ยายทำมาสิบกว่าปีแล้วนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่แฟนยายเสีย ยายก็จะบวชพระ บวชแบบถวายไตรร่วม ถวายไตรร่วม ถวายไตรร่วม ถ้ายายมีกำลัง ยายก็จะถวายไตรร่วม ทุก ยายไปอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ยายก็จะทำจังหวัดนั้นนะ จะทำจังหวัดนั้น ถ้ายายรู้ว่าใครบวชยายก็จะร่วมไตรกับเขา ร่วมสองร่วมไตรร่วมสองร่วมไตร ถ้าในระนอง ถ้าใน ถ้าในจังหวัดระนองนะ ถ้าในจังหวัดระนอง ถ้าใครจะบวช และยังขาดไตรหรือไม่ก็บอกมา ยายจะเอาไตรไปร่วม ทำทุกที่ในจังหวัดระนองนะ ยายจะทำ ถ้ายายรู้นะ ยายจะไป ยายจะไปถวายไตรร่วม ยายจะทำแบบนี้ เราทำบุญ เราทำบุญตอนที่เรายังไม่ได้ตายดีกว่า เราแน่ใจเลย ว่าเราได้ทำบุญแน่ เราไม่ต้องรอให้เราตายแล้วเราไปเป็นเปรต อ่า แล้วให้ลูกหลานกัดโทง กัดกระทง เขาเรียกกัดโทงนะ ภาคใต้กัดโทง วางเศษอาหารไว้ให้ตามหน้าวัด เพราะคิดว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเข้าวัดไม่ได้ มีแรงมีกำลังมีขา ทำเอง ทำเองเลย ลูก เราคิดแต่ว่าปีหนึ่งลูกจะไปวัดกี่ครั้ง คิดกันไหมว่าลูกจะไปวัดกี่ครั้ง ลูกทำบุญให้เรากี่ครั้ง คนสมัยนี้จะทำดีจะเข้าวัดก็ต่อเมื่อเขาเรียกว่ามีเคราะห์ เฮ้ยเคราะห์ไม่ค่อยดี ดวงไม่ค่อยดี ไปถวายสังฆทานดีกว่า อ่ะ พอไปทำบุญแล้วคิดต่อไปเลยว่า ถ้าทำบุญแล้วเนี่ยไปทำโน่นทำนี่ ขออะไรขอให้ถูกลอตเตอรี่ ขอให้ถูกหวย ขอให้รวย และจะกลับมาทำบุญใหม่ คุณทำบุญสองร้อย คุณทำบุญห้าร้อย แต่คุณหวังหกล้านน่ะ คิดเถอะ ว่ามันจะได้ไหม อ่ะ วันนี้ยายก็ขอจบลงแค่นี้นะ ประเพณีชิงเปรต ประเพณีชิงเปรตว่าก็ทำยังไง ขนมเดือนสิบมันมีอะไรบ้าง ถ้าทุกคนยัง ยังไม่เข้าใจยังสงสัยถามมานะ ถามมาในคลิปนี้มัน สิบห้าสิบหก นาที ยายก็รวบรัดให้มันสั้นที่สุดแล้วเพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครยังสงสัยอะไรก็ถามยายมาได้นะ คนชราพิการคนนี้พร้อมจะเล่านะลูก ถ้าใครสงสัยก็ถามมาได้เพื่อนๆคนไหน อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ยายพูดเรื่องอะไร ก็ทักทายเข้ามาทางข้อความคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ ขอบคุณค่ะที่ติดตามขอบคุณที่สนับสนุน คิดว่าเอ็นดูคนแก่ ฟังคนแก่บ่นไปแล้วกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ยายจะมาพูดเรื่องอะไร สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชม